สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังนะครับ พังโมเบลนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แม่ jj นะครับ กับพี่อ้อมนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับสับปะรดนะครับ นี่นะครับของโมเบลได้สี่คันนะครับ แม่แม่สี่ซาเล้งนะครับ วันนี้พ่อก็ไปเอาต้นกล้วยนะครับ กับแม่ไก่นะครับ ของขอนมอสนะครับ ตัดออกเพราะว่าเพิ่นที่ถมดินป่ะพ่อโอ้เพิ่นตัดออกจากที่นะครับ กล้วย อันนี้จะเป็นกล้วย กล้วยส้มเนาะนะกล้วยส้มซ้ำนี่บ่ก็ขอบพระคุณแม่เจเจนะครับ เมื่อคืนก็ได้กินสับปะรดนะครับ อาหารก็หมดพอดีเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่นะครับ ให้กับชาวช้างมัทราชนะครับ ได้สับปะรดได้ทานนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งนะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ กิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับฮะโมเบลนี่ก็ตัดหญ้านะครับ เมื่อคืนกินสับปะรดแล้ว นี่นะครับ สับปะรด เราจัดไว้เรียงกันนะครับแม่ๆเพื่อจะไม่ให้ทับถมเพราะว่านะครับ จะได้หยิบง่ายด้วย เอาง่ายด้วยนะครับ มันจะไม่ได้เรียกว่ามันจะไม่ได้ทับกัน มันจะไม่ได้ซ้ำมันจะไม่ได้ออกเหียมันจะไม่ได้เคยกันนะครับ ผลกล้วยเสบียงพร้อมนะครับ วันนี้อาหารเยอะสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกคนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ